สวัสดีค่ะพบกับอายนะคะ เช่นเคยค่ะทุกวันจันทร์นะคะไอายก็จะมาสรุปข่าวสั้นๆ ที่น่าสนใจจากสัปดาห์ที่แล้ว ให้เพื่อนๆทางฝั่งสปปลาวและเพื่อนๆคนไทยได้ฟังกันนะคะ ส่วนสัปดาห์นี้นะคะ จะมีข่าวไหนที่น่าสนใจบ้าง ก่อนที่จะไปฟังก็ฝากให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนด้วยนะคะ และต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราค่ะ บริษัทสบายดีเอ็กเพรสขนส่งไปลาว ใครที่อยากขายของไปลาวหรือส่งของไปลาวนะคะ สามารถสแกนได้ที่ด้านข้างได้เลยค่ะ เราไปเริ่มกันที่ข่าวที่ 1 กันเลยค่ะ เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2565 ตามข่าวจากหนังสือพิมพ์เหลินไฮเฉาเปาของสิงคโปร์นะคะ รถไฟบรรทุกสินค้าอาเซียนเอ็กเพรสเชื่อมมาเลเซียไทยและลาว คาดว่าจะเปิดอย่างเป็นทางการในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ และบริษัทการรถไฟมาเลเซียก็ได้ออกมาแถลงการว่า รถไฟขนส่งสินค้าด่วนพิเศษของอาเซียนกำลังจะเดินทางมาจากมาเลเซียไปยังลาว โดยมีระยะทางประมาณ 2,206 กิโลเมตรค่ะ และคาดว่าจะใช้เวลาทั้งหมด 72 ชั่วโมง และยังได้ระบุเพิ่มเติมอีกว่า รถไฟขนส่งสินค้าด่วนพิเศษของอาเซียน เป็นจุดเริ่มต้นของการรถไฟมาเลเซีย ที่จะบุกเบิกตลาดต่างประเทศ และถือได้ว่าเป็นความพยายามในการส่งเสริมรถไฟในภูมิภาคเอเชีย ตั้งแต่คุนหมิงในจีนจนถึงสิงคโปร์เลยค่ะ ไปต่อกันที่ข่าวที่ 2 ค่ะ เมื่อวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ณ หอประชุมเมืองโพนทองแขวงหลวงพระบาง ได้มีการจัดพิธีลงนามสัญญาจ้าง ในการก่อสร้างสะพานข้ามน้ำ โดยมีท่านเจ้าเมืองหลวงพระบาง พร้อมด้วยคณะกรรมการลงทุนของรัฐ และกลุ่มก่อสร้างเมืองโพนทองเข้าร่วมด้วย โดยโครงการนี้นะคะจะเริ่มก่อสร้างในวันที่ 1 ตุลาคม 2565 และมีกำหนดให้แล้วเสร็จภายใน 1 กรกฎาคม 2567 เพื่อที่จะให้ประชาชนนะคะได้ใช้ข้ามไปมาหาสู่กันได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ ไปต่อกันที่ข่าวที่ 3 ค่ะ ได้รับรายงานข่าวจากสำนักข่าวซินหัวนครหลวงเวียงจันทน์เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2565 ได้เกิดเหตุน้ำท่วมที่มีต้นตอมาจากฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน ส่งผลกระทบต่อผู้อาศัย 4 แขวงทางตอนเหนือของลาวได้แก่ไชยบุรี หัวพัน หลวงพระบาง และเวียงจันทน์ ด้านข้อมูลจากกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวของลาว ระบุว่าพื้นที่ที่มีรายงานถนนถูกน้ำท่วมและไฟฟ้าถูกตัด ทั้งนี้หน่วยงานแขวงไซยบุรีประกาศภาวะฉุกเฉินในพื้นที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหลังจากระดับน้ำในแม่น้ำหุงเอ๋อล้นตลิ่งเข้าท่วมหมู่บ้านริมแม่น้ำและทำให้บ้านเรือนบางส่วนจมอยู่ใต้น้ำโดยมีหมู่บ้านมากกว่า 10 แห่งใน 5 เขตท้องถิ่นได้รับผลกระทบ รองผู้ว่าการแขวงไซยบุรีกล่าวว่ามีการระดมกำลังทหาร 600 นาย ลงพื้นที่เพื่อร่วมภารกิจบรรเทาภัยพิบัติแล้วสำหรับบรรดาแขวงซึ่งมีพรมแดนติดกับหัวพันและหลวงพระบาง เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นกำลังเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันนี้ ซึ่งรวมถึงเตรียมสถานที่ปลอดภัยให้กับผู้ที่จำเป็นต้องอพยพออกจากพื้นที่ชั่วคราวค่ะ มาต่อกันที่ข่าวที่ 4 ค่ะ กระทรวงพลังงานและเหมืองแร่ขอแจ้งว่าเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2565 เขื่อนน้ำลึก 1/2 มีแผนจะเปิดประตูระบายน้ำออกจากอ่างเก็บน้ำหน้าเขื่อน ซึ่งใกล้จะเต็มแล้วและอยู่ในระดับเตือนภัยจำเป็นจะต้องได้เปิดประตูระบายน้ำเพื่อระบายน้ำออก ดังนั้นเพื่อเตรียมรับมือกับผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับพื้นที่ด้านล่างเขื่อนและตามลำน้ำกระทรวงพลังงานและเหมืองแร่ก็จะขอแจ้งรายละเอียดให้ทราบดังนี้ค่ะให้แขวงเวียงจันทร์แจ้งข่าวสารแก่เมืองเฟืองรวมทั้งหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงกับเขื่อนค่ะเพื่อเตรียมขนย้ายสิ่งของที่จำเป็นและการก่อสร้างบ้านเรือนไม่ให้ได้รับผลกระทบจากการเปิดประตูระบายน้ำในครั้งนี้ค่ะและให้หยุดกิจกรรมท่องเที่ยวและกิจกรรมอื่นๆในช่วงเวลานี้จนกว่าจะมีการประกาศจากกระทรวงพลังงานและเหมืองแร่เพิ่มเติมต่อไปค่ะต่อกันที่ข่าวที่ 5 ค่ะเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2565 ที่บ้านปากแฟงเมืองเวียงเงินแขวงหลวงพระบางเกิดน้ำท่วมหนักทำให้บ้านเรือนเสียหายกว่า 27 หลังและได้รับความเสียหายหนักสุด 8 หลังและอีก 4 หลังถูกพัดไปตามกระแสน้ำที่ไหลแรงค่ะ ขณะนี้คณะเฉพาะกิจภัยพิบัติก็ได้เข้าสำรวจพื้นที่บ้านปากแฟนและได้เข้าช่วยเหลือครอบครัวประชาชนที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ค่ะและได้ประเมินความเสียหายเบื้องต้นแล้วว่ามีความเสียหายทั้งหมดกว่า 300 ล้านกีบแต่ในปัจจุบันน้ำก็ได้กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะแต่การไปมาหาสู่กันในช่วงนี้ก็อาจจะลำบากค่ะเพราะว่าถนนนะคะถูกตัดขาดการสัญจรไปมาก็ยากลำบากค่ะแต่อย่างไรก็ตามคนในหมู่บ้านนะคะก็ได้ช่วยกันซ่อมแซมถนนเพื่อที่จะได้สัญจรไปมาหาสู่กันได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะต่อกันที่ข่าวที่ 6 ค่ะเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2565 เกิดฝนตกหนักที่นครหลวงเวียงจันทร์จนทำให้เกิดน้ำท่วมในบริเวณบ้านศรีวิไลบ้านศรีไข่บ้านสว่างหอประชุมตลาดขัวดินและอีกหลายพื้นที่ในนครหลวงเวียงจันทร์ค่ะอย่างไรก็ตามก็ขอให้ประชาชนทุกคนปลอดภัยและคอยติดตามข่าวสารสถานการณ์การพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ ต่อกันที่ข่าวที่ 7 ค่ะแขวงอัตตปือได้วางมาตรการเตรียมรับมือกับการปรับราคาสินค้าอุปโภคบริโภคที่จะมีการปรับตัวสูงขึ้นปัจจุบันแขวงอัตตปือตลอดจนหน่วยงานอุตสาหกรรมและการค้าแขวงได้เร่งกำหนดมาตรการและวิธีการสำคัญในการแก้ไขสถานการณ์ความผันผวนของราคาสินค้าโดยเฉพาะราคาสินค้าอุปโภคและบริโภคที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจประชาชนอย่างรวดเร็วรองอธิบดีกรมอุตสาหกรรมและการค้าแขวงอัตตปือชี้แจงการประชุมสามัญสภาประชาชนครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2565 เกี่ยวกับการจัดการตรวจสอบและแก้ไขความผันผวนของราคาสินค้าในภาวะเศรษฐกิจ จนถึงขณะนี้การบริหารราคาข้าว เนื้อ ปลา ผัก ได้ผันผวนเนื่องจากการนำเข้าส่วนใหญ่มาจากต่างแขวง แต่สามารถควบคุมได้สำหรับราคาสินค้าอุปโภคบริโภค มีความผันผวนตามกลไกตลาด ราคาน้ำมันสูง เงินกีบอ่อนค่า เงินตราต่างประเทศมีอัตราเพิ่มสูงขึ้น และการนำเข้าส่วนใหญ่มาจากแขวงอื่น โดยเฉพาะจากแขวงจำปาสัก ครั้งนี้ก็เพื่อแจ้งให้รับทราบและเข้าใจพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการบริหารราคาสินค้าค่าบริการ และปริมาณการใช้สินค้าในแขวงให้ได้รับทราบทั่วกันค่ะ ต่อกันที่ข่าวที่ 8 ค่ะสุดท้ายค่ะ หัวหน้าผู้ว่าราชการแขวงไซยบุรี ขอแจ้งให้ทราบว่า ปัจจุบันโรงงานไฟฟ้าพลังน้ำมีน้ำไหลเข้าเป็นจำนวนมากเนื่องจากฝนตกหนัก และมีปริมาณน้ำในเขื่อนน้ำอูเพิ่มขึ้น และเพื่อในการตอบสนองในสถานการณ์แบบนี้ไซยบุรีโรงงานพลังไฟฟ้า ได้เริ่มจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินระดับที่ 2 ของโรงงานไฟฟ้าพลังน้ำเพื่อแจ้งให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่ทางตอนเหนือของน้ำและปลายน้ำให้ได้รับทราบดังนี้ค่ะ 1. ให้ประชาชนที่อยู่ใกล้บริเวณต้นน้ำและปลายน้ำเตรียมรับมือกับสถานการณ์น้ำแม่น้ำโขงที่จะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นในช่วงระยะสั้นนี้ค่ะ และ 2. จัดเก็บผลผลิตและปศุสัตว์ให้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัย เพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์แม่น้ำโขง 3. ติดตามข่าวสารจากสถานีไฟฟ้าไซยบุรีอย่างสม่ำเสมอ จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือกลับเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่ไอได้มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ ส่วนในสัปดาห์หน้าจะมีข่าวไหนที่น่าสนใจบ้าง ก็ฝากให้เพื่อนๆทุกคนช่วยติดตามด้วยนะคะ และถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนด้วยนะคะ และต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเราค่ะ บริษัทสบายดีเอ็กเพรสขนส่งไปลาว ใครที่อยากขายของไปลาวหรือส่งของไปลาวนะคะ ก็สามารถสแกนที่ด้านข้างได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้แอก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ